กราบเรียนผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการทุกท่าน วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิจัยเรื่อง การรับรู้การสนับสนุนจากองค์การที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดี ของพนักงานบริษัทเคอรี่เอ็กเพรสประเทศไทยจำกัดมหาชนในเขตพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีผู้ร่วมวิจัย 6 คนดังนี้ 1. นางอภิรดีก้อนผูก 2. นางสาวธัญวรรณใจเย็น 3. นางสาวพรชนกใจมาพรหม 4. นางสาววนิดาธรรมโชเต 5. อาจารย์ประจงจิตติปสอน 6. อาจารย์กรจันทรวิโรธค่ะ งานวิจัยเรื่องการรับรู้การสนับสนุนจากองค์การที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การ 1. เพื่อศึกษาลักษณะทางประชากรศาสตร์ 2. เพื่อศึกษาอิทธิพลของการรับรู้การสนับสนุนที่มีต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดี ชนในเขตพื้นที่ภาคเหนือส่วนใหญ่เป็นเพศชาย มีอายุ 25-35 ปี ระดับการศึกษาสูงกว่าปริญญาตรี รายได้เฉลี่ยต่อเดือน 8,000 ถึง 15,000 บาท มีตำแหน่ง officer สถานะโสด มีระยะเวลาในการปฏิบัติงาน 3-4 ปี และสังกัดอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ผลการวิเคราะห์ระดับความเห็นของการรับรู้การสนับสนุนจากองค์กร ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดี พบว่าพนักงานมีระดับความเห็นในภาพรวมอยู่ในระดับเห็นด้วยมากที่สุด เมื่อพิจารณาตามรายด้านพบว่าพนักงานมีความคิดเห็นด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน และการให้รางวัล ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีของพนักงานมากที่สุด
กลุ่มบริษัทเคอรี่เอ็กเพรสเป็นผู้นำด้านการจัดส่งพัสดุด่วนเอกชนในไทย มีจุดบริการมากกว่า 15,000 แห่ง พร้อมศูนย์กระจายพัสดุมากกว่า 1,000 แห่งครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทย นอกจากนี้เมื่อจะมีการพัฒนาการหรือเปลี่ยนแปลงใดที่กระทบต่อสิทธิ์ของพนักงาน ที่จะมีการสื่อสารกับพนักงานโดยตรงผ่าน town hall และการสื่อสารผ่านผู้จัดการล่วงหน้า รวมถึงจะมีการสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน Kerry Me มีการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานเป็นประจำทุกปีด้วยค่ะ โดยผลการประเมินจะถูกสื่อสารให้พนักงานทุกคนทราบโดยหัวหน้างานจะนำมาเป็นฐานคิดค่าตอบแทนและเงินโบนัสประจำปี ในการวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยได้กำหนดแนวทางในการวิจัย โดยใช้แนวคิดเกี่ยวกับการรับรู้การสนับสนุนจากองค์การและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องมาเป็นกรอบคิดวิจัย กรอบแนวการคิดของการวิจัย ตัวแปรอิสระที่ 1 ปัจจัยส่วนบุคคล แปรที่ 2 การรับรู้สนับสนุนจากองค์การ 3 ด้านด้วยกันนะคะ ตัวแปรตามพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดี เรานำมา 5 พฤติกรรมด้วยกันค่ะ
อุปกรณ์และวิธีการดำเนินการวิจัย การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงปริมาณ โดยรวบรวมข้อมูลจากพนักงานบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรสประเทศไทยจำกัดมหาชนในเขตพื้นที่ภาคเหนือ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ครั้งนี้เป็นแบบสอบถามแบบมีโครงสร้างแบ่งออกเป็น 3 ตอน ดังนี้ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม เพศ อายุ สถานภาพ ระดับการศึกษา รายได้เฉลี่ยต่อเดือน ระยะเวลาการปฏิบัติงานในองค์การ แผนก และเขตพื้นที่จังหวัด ตอนที่ 2 การรับรู้การสนับสนุนจากองค์การที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีของพนักงานบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรสประเทศไทย จำกัดมหาชนในเขตพื้นที่ภาคเหนือ ตอนที่ 3 ความคิดเห็นของพนักงานบริษัท เคอรี่เอ็กซ์เพรสประเทศไทยจำกัดมหาชนในเขตพื้นที่ภาคเหนือ เกี่ยวกับพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การลักษณะ แบบสอบถาม มีลักษณะเป็นแบบมาตราส่วน 1. ศึกษาแนวคิดและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การของพนักงานบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรส ขั้นที่ 2 สร้างแบบสอบถาม เพื่อใช้ในการศึกษาอิทธิพลของปัจจัยการรับรู้การสนับสนุนจากองค์การที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีของ องค์การของพนักงานบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรส 3 ตรวจสอบคุณภาพแบบสอบถามโดยนำแบบสอบถามไปปรึกษา อาจารย์ที่ปรึกษา เมื่อผ่านการพิจารณาจากอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วนำไป ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบสอดคล้องกับแบบสอบถาม ขั้นที่ 4 แก้ไขแบบสอบถามให้ถูกต้องครบถ้วนทั้งเนื้อหาการใช้ภาษาและความเหมาะสม และ ระยะในการตอบแบบสอบถาม ขั้นที่ 5 นำแบบสอบถามที่ผ่านการแก้ไขแล้วไปสร้างแบบสอบถามออนไลน์ ขั้นที่ 6 เก็บรวบรวมข้อมูลแบบสอบถามออนไลน์จากพนักงานบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรส ขั้นที่ 7 วิเคราะห์อิทธิพลของการสนับสนุนจากองค์การที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การของพนักงานบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรส ขั้นที่ 8 สรุปและอภิปรายผลการศึกษา วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลในการเก็บรวบรวมข้อมูลผู้วิจัย ได้ขออนุญาตเก็บข้อมูลทางออนไลน์โดยใช้เอกสาร Google Doc และ Spreadsheet Google ผ่านทางช่องทางต่างๆ ทางเครือข่ายสังคม เช่น Facebook LINE จำนวน 366 คน และทำการคัดเลือกแบบสอบถามที่ถูกต้องสมบูรณ์นำมาวิเคราะห์ข้อมูล
ผลการวิจัยเรียงลำดับตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยได้แก่ข้อมูลปัจจัยส่วนบุคคลและผลการวิเคราะห์ข้อมูลความคิดเห็นเกี่ยวกับพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การ จากตารางที่ 1 ผลการวิเคราะห์ค่าเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานพบว่าพนักงานมีระดับความคิดเห็นในภาพรวมอยู่ในระดับความคิดเห็น ด้วยมากที่สุดเมื่อพิจารณาตามรายด้านพบว่าพนักงานมีความคิดเห็น ด้านสภาพแวดล้อมในการทำงานและการให้รางวัลส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดี ของพนักงานมากที่สุดรองลงมาได้แก่ด้านการได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานและความยุติธรรมในองค์การตามลำดับค่ะ จากตารางที่ 2 ผลการวิเคราะห์ค่าเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานพบว่าพนักงานมีระดับความคิดเห็นในภาพรวมอยู่ในระดับ คิดเห็นด้วยมากที่สุดเมื่อพิจารณาตามรายพฤติกรรม พนักงานเห็นด้วยกับพฤติกรรมด้านการให้ความ ร่วมมือมากที่สุด รองลงมาได้แก่พฤติกรรมด้านการมีน้ำใจนักกีฬา พฤติกรรมด้านการสำนึกในหน้าที่ พฤติกรรมด้านการให้ความช่วยเหลือ และพฤติกรรมด้านการคำนึงถึงผู้อื่นตามลำดับ วิจารณ์ผลการวิจัยนะคะ พบว่าการรับรู้การสนับสนุนจากองค์การที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีทั้ง 3 ด้าน ด้านที่ 1 สภาพแวดล้อมในการทำงานและการให้รางวัล ควรให้ความสำคัญ กับลำดับขั้นตอนการทำงาน มีเป้าหมายการดำเนินงาน นโยบายในการบริหารงาน มีการจัดแบ่งหน้าที่และโครงสร้างการทำงานที่ชัดเจน ด้านที่ 2 ด้านความยุติธรรมในองค์การควรให้ความสำคัญกับการสนับสนุนให้พนักงานมีความเข้าใจในเรื่องเงินเดือน ผลตอบแทนที่ได้รับเหมาะสมและสอดคล้องกับผลการปฏิบัติงาน ท้ายสุดนะคะ ด้านที่ 3 ด้านการได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างาน ควรให้ความสำคัญกับการสนับสนุนให้พนักงานได้มีส่วนร่วมการสนับสนุนให้สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานได้ค่ะ ผลการทดสอบสมมติฐานการวิจัยที่ 1 พบว่าโดยรวมทั้ง 5 พฤติกรรมพนักงานเพศชายและเพศหญิงมีพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การไม่แตกต่างกันค่ะ ผลการทดสอบสมมติฐานการวิจัยที่ 2 พบว่าการรับรู้การสนับสนุนจากองค์การส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดี
ดังนั้นพนักงานเพศชายและเพศหญิง จึงมีการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การไม่แตกต่างกัน สอดคล้องกับงานวิจัยของ สมพงษ์ 2561 เรื่อง การรับรู้การสนับสนุนจากองค์การที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีของพนักงานระดับปฏิบัติการ บริษัท ไทโอบายาชิ จำกัด และการที่พนักงานที่มีอายุแตกต่างกันมีพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การแตกต่างกัน อาจเนื่องจากอายุเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งต่อพฤติกรรมการสื่อสารของมนุษย์ เนื่องจากอายุเป็นตัวกำหนดหรือเป็นสิ่งบ่งบอกเกี่ยวกับ ประสบการณ์ในเรื่องต่างๆของบุคคลนั้น หากบุคคลมีประสบการณ์สูงขึ้นความฉลาดรอบคอบอาจจะย่อมเพิ่มมากขึ้นตามไป พฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การแตกต่างกัน สอดคล้องกับงานวิจัยของอรนิต 2559 ที่ทำการศึกษาเรื่อง ปัจจัยที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีของพนักงานระดับปฏิบัติการ ในงานธุรกิจโรงแรมในประเทศไทย และการที่พนักงานที่มีระดับการศึกษาแตกต่างกัน มีพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การไม่แตกต่างกัน อาจเนื่องจากระดับการศึกษาเป็นปัจจัยประการหนึ่งที่ทำให้พนักงานมีอิทธิพล และมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น ตลอดจนความเข้าใจในสิ่งต่างๆ กว้างขวางขึ้น นอกจากนี้การศึกษายังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความคิด ค่านิยม ทัศนคติ อุดมการณ์ คุณธรรม การตัดสินใจ และพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้พนักงานที่มีระดับการศึกษาที่แตกต่างกัน มีพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การไม่แตกต่างกัน สอดคล้องกับงานวิจัยของ ววิวรรธนี 2558 เรื่องอิทธิพลของการรับรู้จากองค์กรที่ส่งผลต่อความตั้งใจลาออกผ่านความผูกพันต่อองค์กรด้านจิตใจของพนักงานจ้างเทศบาลนครปฐม วิทยานิพนธ์ปริญญา วิทยานิพนธ์ปริญญามหาบัณฑิต สาขาวิชาการประกอบการ มหาวิทยาลัยศิลปการ 2. การสนับสนุนจากองค์กรที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การของบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรสในเขตพื้นที่ภาคเหนือ ได้แก่ ด้านความยุติธรรมในองค์การ และด้านสภาพแวดล้อมในการทำงาน การให้รางวัล การที่ด้านความยุติธรรมในองค์การส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การ อาจเนื่องจากพนักงานมีการรับรู้ว่าองค์การมีความยุติธรรม จึงส่งผลให้พนักงานแสดงออกซึ่งพฤติกรรมเป็นสมาชิกที่ดี โดยบุคคลจะให้ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับองค์การในรูปแบบของการแลกเปลี่ยนทางสังคม หรือเป็นความสัมพันธ์เชิงการให้และการรับ ซึ่งหากเป็นการแลกเปลี่ยนทางสังคมที่ดำเนินไปอย่างยุติธรรมแล้ว จะเป็นเหตุจูงใจให้บุคคลแสดงออกซึ่งพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การด้วยความสมัครใจ สอดคล้องกับงานวิจัยของวัลลภ ล้อมตะครุฑ 2554 ที่ทำการศึกษาเรื่องปัจจัยเชิงสาเหตุที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การของพนักงานสายการปฏิบัติการในมหาวิทยาลัยกำกับของรัฐ และการที่ด้านสภาพแวดล้อมในการทำงานและการให้รางวัล ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีของบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรสในเขตพื้นที่ภาคเหนือให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคคล การดูแลพนักงาน โดยมีนโยบายการจ้างงานที่เป็นธรรมและถูกกฎหมาย รวมถึงการให้สิทธิประโยชน์กับพนักงาน โดยไม่แบ่งแยกทางเพศ เชื้อชาติ หรือศาสนา นอกจากสิทธิประโยชน์ทั่วไปแล้ว เคอรี่เอ็กซ์เพรสจัดให้มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่กำหนดอัตราสูงสุดถึงร้อยละ 15 การประกันสุขภาพ การประกันชีวิต และการประกันอุบัติเหตุ เฉพาะส่วนงานที่มีความเสี่ยงรวมถึง การสร้างช่องทางสื่อสารให้เข้าถึงพนักงานมากขึ้น และมีการพัฒนาฝึกอบรมของพนักงานเคอรี่มุ่งเน้นการ พัฒนาและฝึกอบรมเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆที่จะเกิดขึ้น จึงเป็นเหตุจูงใจให้พนักงานแสดงออกซึ่งพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์การ สอดคล้องกับงานวิจัยของสรพงษ์ 2562 ที่ทำการศึกษา เรื่องอิทธิพลของการรับรู้การสนับสนุนจากองค์การที่ส่งผลต่อพฤติกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีของพนักงานสายการเงินและการสนับสนุนธุรกิจของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน
สำหรับการวิจัยฉบับนี้นะคะสำเร็จได้ด้วยความกรุณาของอาจารย์ที่ปรึกษาที่ได้เสียสละเวลา การให้ความรู้คำแนะนำและคำปรึกษาประโยชน์ต่อการศึกษาอีกทั้งให้ความช่วยเหลือและการให้สนับสนุนในทุกๆด้านอย่าง เป็นอย่างดี รวมถึงการตรวจสอบแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆนะคะ ซึ่งทางคณะผู้วิจัย ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่ตรวจสอบแบบสอบถามการวิจัยทุกท่านได้กรุณาให้คำแนะนำและให้ความช่วยเหลือในการตรวจสอบแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆ อันส่งผลให้การวิจัยธุรกิจนี้ฉบับนี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และขอกราบขอบพระคุณนะคะ พนักงานบริษัท Kerry Express จำกัด มหาชนในเขตพื้นที่ภาคเหนือที่ให้ความกรุณาในการตอบแบบสอบถามในการทำการวิจัยครั้งนี้ค่ะ